สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับในมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม 2568 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็ได้ถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนบอลท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @py24 ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย py24 ครับลุ้นอันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้อง @py24 ครับเราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทย7สีเลยนะครับมาเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันจริงเวลา 12 นาฬิกาตรงนะครับแต่ว่าเริ่มถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 กดหมายเลข 27 เวลา 12:30 น.โดยประมาณนะครับณเวทีมวยกองทัพอากาศนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่ถ่ายทอดสดของศึกมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือชาย 8 BCK ยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทองนิติสมุยพิกัด114 ปอนด์นะครับเมื่อวานนะครับศึกมวยดีวิถีไทยทำการชั่งน้ำหนักของนักมวยตั้งแต่เมื่อช่วงหัวค่ำของวันเสาร์ก็คือเมื่อวานนะครับเมื่อวานทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาย 8 มัน 114.6 ลด 0.6 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทองมาน้ำหนักขาดเกือบ1 ปอนด์นะครับความสูงความยาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันปาดหัวตัวเท่านะครับเรทยังไม่เปิดนะครับสำหรับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับแฟนมวยก็สามารถเข้าไปอัปเดตเรทมวยนะครับในช่วงที่เรทเปิดแล้วนะครับได้ที่เพจ Facebook มุมสังเวียนนะครับช่วงเช้ามาของศึกมวยดีวิถีไทยเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับแต่คู่ที่ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทองนิติสมุยเคยแพ้มา1ครั้งนะครับแต่ว่ากระดูกมวยดูได้เปรียบดูดีกว่าวันนี้น่าจะแก้แค้นได้ครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทองนิติสมุยคู่ที่2นะครับมีการปรับเปลี่ยนคู่มวยทั้งคู่นะครับมีการปรับเปลี่ยนคู่มวยใหม่นะครับโดยที่ทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรสีคิ้วสจวิชิต8ริ้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพร้อมเผด็จแบรนด์เนมลพบุรีนะครับพิกัด147 ปอนด์นะครับคู่นี้มาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับการฟิตซ้อมการเตรียมตัวไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรสีคิ้วนี้ก็มีรายการชกปลายเดือนนี้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินมีรายการชก ในเดือนหน้านะครับก็ถือว่ามีรายการอยู่แล้วนะครับถูกดึงมาชกเร็วกว่าปกติคู่นี้ก็จะชกกันในพิกัด147 ปอนด์เมื่อวานทั้งคู่ก็มา147 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสีคิ้วจะดูสูงกว่าลอยกว่านะครับเรทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสีคิ้วสจวิชิต8ริ้วมาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงเพชรสีคิ้วจะรู้ตัวก่อนนะครับและดูว่า อาวุธดูหลากหลายกว่าด้วยนะครับกระดูกการชกมวยก็ดูว่าชกมาเยอะกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินฟอร์มสดเลยนะครับ4ไฟหลังสุดนี่ชนะรวดและที่สำคัญเป็นการชนะน็อกไปถึง3ไฟเลยนะครับนั่นหมายความว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วนะครับไม่หลับลุ้นดูว่าความหลากหลายฝีมือมวยโดยเฉพาะเข่าในทางด้านฝ่ายแดงเพชรสีคิ้วน่าจะทำได้ดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสีคิ้วสจวิชิต8ริ้วลุ้นไปๆครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือเหนือเพชรพุทธประชาชื่นส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับช้างมงคลเกียรติชัยยุทธพิกัด119ปอนด์ต่อ120ปอนด์นะครับเมื่อวานนะครับทางด้านฝ่ายแดงเหนือเพชรนะครับต่อย119มา118ขัด1ปอนด์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินช้างมงคลต่อย120มา119.8ขัด.2นะครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเหนือเพชรจะดูลอยๆเหลื่อมๆนะครับเรทยังไม่เปิดนะครับคุณนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือเพชรพุทธประชาชื่นผมดูสภาพร่างกายดูดีกว่านะครับมีรายการชกต่อเนื่องเลยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหายไปนานนะครับหายไปปีกับอีก6เดือนเลยนะครับเพิ่งจะกลับมาหายใจไว้1ไฟเดียวในไฟล่าสุดเท่านั้นเองนะครับดูว่าสภาพร่างกายดูเป็นรองครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือเพชรพุทธประชาชื่นครับส่วนคู่ที่4หลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือเพชรบุรพาพยัคฆ์ลำพองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมิ่งขวัญลูกเดือน5พิกัด100ปอนด์นะครับเมื่อวานทั้งคู่มา100ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงเพชรบุรพาจะลอยๆกว่านะครับเลทจะไม่เปิดคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรบุรพาพยัคฆ์ลำพองนะครับดูว่ากระดูกที่เวทีเมืองกรุงดูได้เปรียบนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยฟอร์มสดเลยนะครับ3ไฟหลังสุดชนะรวดเลยนะครับแต่ว่าเป็นการชกที่เวทีภูธรทั้งสิ้นนะครับผมดูว่ากระดูกที่เวทีเมืองกรุงของทางด้านฝ่ายแดงดูมาก่อนครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรบุรพาพยัคฆ์ลำพองครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับเลทจะไม่เปิดทุกคู่นะครับคู่ที่1ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรทองนิติสมุยนะครับเคยแพ้มาแต่ว่ากระดูกมวยดูดีกว่าวันนี้น่าจะแก้แค้นได้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรทองนิติสมุยคู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสีคิ้วสจวิชิต8ริ้วนะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับไปปลายผมดูฝีมือมวยดูหลากหลายกว่านะครับโดยเฉพาะเข่าในทำได้ดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสีคิ้วสจวิชิต8ริ้วคู่ที่3คู่เอกนำรายการชอบไปที่ฝ่ายแดงเนี่ยเพชรพุทธประชาชื่นนะครับผมดูสภาพร่างกายดูดีกว่าครับส่วนคู่ที่4หลังคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรบุรพาพยัคฆ์ลำพองกระดูกที่เวทีเมืองกรุงดูได้เปรียบครับและสำหรับมวยรักมวยชอบ1ตัวนะครับของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสีคิ้วสจวิชิต8ริ้วครับมาต่อกันที่ศึกมวยไทย7สีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับทางหน้าฝ่ายแดงคือทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินพรนำโชคสภูมิพัฒน์นะครับพิกัด125ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางหน้าฝ่ายแดงทัพหลวงมัน126.1ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินพรนำโชคมา125ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับฝ่ายแดงนะครับทัพหลวงเป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรนะครับบีดีเกียรติเพชรผู้จัดการเชฟเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยรุนแรงเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับและเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้1ไม่มีการตัดสิน1ไฟและก็ชนะ1ไฟล่าสุดก็ชนะนอกยกที่2นะครับดาวสยามสอเดชพันธ์ที่วิธีช่อง7ชก125ปอนด์นะครับเมื่อวันที่6เมษายนที่ผ่านมา ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพรนำโชคเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สภูมิพัฒน์ที่นครศรีธรรมราชนะครับมีพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์เป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับประเภทครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับขวาขอปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแต่ว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี้ใกล้เคียงกันนะครับแพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้คะแนนปราบพิภพเอราวัณนะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงซุปเปอร์ไฟนะครับชก123 ปอนด์เมื่อวันที่1มีนาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับเรทเปิดมาไม้แรกนะครับหลังจากชั่งเสร็จใหม่ๆนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรนะครับเป็นต่อในราคา7-4นะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเรทนะครับมีโอกาสที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงนะครับเปิดมาช่วงแรกๆเปิดมาอยู่ที่ฝ่ายแดงทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรเป็นต่ออยู่ในราคา7-4คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรนะครับผมดูเจ้าบ้านเจ้าถิ่นบรรยากาศดูดีกว่าสถิติก็ดูดีกว่าด้วยเพราะเคยชนะมาแล้ว1ครั้งผมดูว่าเวท125ก็ดูเวทเต็มกว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีก1ครั้งนะครับเรทหลังชั่งเปิดที่ฝ่ายแดงทัพหลวงเป็นต่อ 7-4 คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับ มาถึงคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือกล้องโนวาบางแสนไฟท์คลับนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงพิกัด125 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่มา125 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ ฝ่ายแดงก้องโนวานี่เป็นนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับปัจจุบันก็ไปฟิตซ้อมอยู่ที่บางแสนไฟท์คลับที่ชลบุรีนะครับมีบอสเบลบางแสนไฟท์คลับนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวนะครับสาดแข้งต่อยหมัดขวางหน้าเสียบแหลมแทงแรงศอกคมนะครับ3ฟอร์มสุดก็แพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่3นะครับอาชาในวออุรชานะครับที่จังหวัดสระแก้วนะครับศึกมาตุภูมิมวยไทยชก124 ปอนด์เมื่อวันที่21 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรก้องฟ้าเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่วอลเทคโนหลวงปู่สวงที่ศรีสะเกษนะครับมีคุณศักดิ์ชัยคำลอยนะครับเป็นหัวหน้าคณะและผู้จัดการคอยดูแลนะครับ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงลักเหลี่ยมดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี่ฟอร์มเป็นรองครับแพ้2แล้วก็ชนะ1ฝ่ายล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่1นะครับไข่มุกขาววันของโอม WKO ที่ทีมมวยสยามอ้อมน้อยนะครับศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชก125 ปอนด์ครับเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางหน้าฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับเรทเปิดมาคู่นี้นะครับเปิดมาคู่ขี้เลยนะครับใครต่อรองนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องโนวาบางแสนไฟครับดูช่วงหลังฟอร์มดูดีกว่าสภาพร่างกายน่าจะดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงก้องโนวาบางแสนไฟครับครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับมีการปรับขยับมุมนะครับมีการปรับเปลี่ยนมุมนะครับก็แนะนำให้แฟนมวยนะครับเน้น ที่ชื่อมวยนะครับอย่าไปเน้นที่มุมนะครับโดยที่ล่าสุดนะครับล่าสุดทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราชสีนะครับหรือว่าเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยนะครับพิกัด119 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์มา119 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินหยกคีรีนะครับมา 120.8 ลด 1.8 นะครับก็ถือว่าลดหนักเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์จะดูลอยๆกว่านะครับฝ่ายแดงนะครับเพชรฤทธิ์ที่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมตีนหน้าแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าคำแทงรุนแรงหลักเหลี่ยมดีศอกคมนะครับ3ฟอร์มสุดก็แพ้2แล้วก็ชนะ1ฝ่ายนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีที่จังหวัดสตูลนะครับศึกสเดชพันธ์ชก116ปอนด์เมื่อวันที่28 เมษายนที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหยกคีรีเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ TN มวยไทยนะครับมีธนนกน้อย TN มวยไทยนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลเป็นมวยขวานะครับประเภทเข่าในเหนียวนะครับเปิดเกมสัตว์แข้งต่อยหมัดคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบูดุดันเป็นมวยเข่าในทรงแข็งแรงนะครับ3ฟอร์มสุดก็แพ้รวดทั้ง3ฝ่ายช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับล่าสุดนี้แพ้แตกยกที่4ให้กับเด่นสิทธินายกทวิปตพงศ์นะครับที่วิถีช่อง7ชก119ปอนด์ครับเมื่อวันที่4พฤษภาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรฤทธิ์ก็จะดูสวยกว่านะครับ เลทหลังจากชั่งนะครับเปิดมาไม้แรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราชสีห์นะครับเป็นต่ออยู่ในราคา10-9นะครับคู่นี้วัดกันที่วงนอกกับวงในนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ประเภทจังหวะฝีมือวงนอกอาวุธเร็วนะครับผมเชื่อว่าต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนทางด้านฝ่ายน้ำเงินหยกคีรีนี่จะพลิกแซงได้ก็ต้องปลายๆนะครับเพราะว่าเป็นมวยเข่าในทรงแข็งแรงต้นๆเชื่อว่าทางด้านฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์น่าจะออกนำไปก่อนนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญวงศ์นะครับต้นนำไปก่อนเห็นตัวก่อนมีราคาแต่งตัวได้นะครับแต่ถ้ามีราคาแนะนำให้แต่งตัวด้วยนะครับเพราะว่าฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์นี่เวทพิกัดนี้เพิ่งจะปล่อยขึ้นมาชกเป็นไฟแรกนะครับล่าสุดชกเพียง116ปอนด์เท่านั้นเองนะครับ119ปอนด์ไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกนะครับเวทเสียเปรียบนะครับทางด้านฝ่ายเงินหยกคีรีน่าจะเป็นเวทธรรมชาติมากกว่าแต่ว่ายังเชื่อฝีมือมวยของทางด้านฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์นะครับต้นฝีมือมวยดูดีกว่าน่าจะออกนำไปก่อนครับมีราคาแต่งตัวบางทุนได้ครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราชสีห์ครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือวันชัยน้อยผ่านทองยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสยามน้ำดื่ม T2A Water อุบลนะครับพิกัด122ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงวันชัยน้อยนะครับมา 123.2 ลด 1.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสยามมา 122.4 ลด 0.4 ความสูงความยาวทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสยามก็ดูจะลอยๆกว่านะครับฝ่ายแดงวันชัยน้อยเป็นนักชกจากจังหวัดนครพนมนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับอดีตแชมป์118ปอนด์เวทีช่อง74นะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีและเก่ากระดูกดีนะครับ3ฟอร์มสุดก็ชนะ1แล้วก็สะดุดแพ้2ไฟล่าสุดนี่แพ้คะแนนฉลามดำนายกเอท่าสาราที่เวทีช่อง7ชก118ปอนด์ครับวันนั้นเป็นการป้องกันแชมป์ของทางด้านวันชัยน้อยด้วยนะครับแพ้ให้กับฉลามดำแล้วก็เสียแชมป์ไปนะครับเมื่อวันที่13เมษายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสยามเป็นนายโชคจากจังหวัดสุรินทร์นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่จอพัทยานะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับมีคุณอิทธิชัยอินทยุนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับและฟอร์มสดเลยนะครับ3ไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟล่าสุดนี่โชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนทางด้านปานเทพสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับที่จังหวัดนครราชสีมาศึกมาตัวผู้มวยไทยนะครับไปแบบขัดลอยท้ายๆเลยนะครับวันนั้นโชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับชก123 ปอนด์เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับแต่ว่าเรทนะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับวันชัยน้อยเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 นะครับชื่อมวยดูดีกว่ากระดูกมวยดูดีกว่านะครับแต่คู่นี้แนะนำให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสยามน้ำดื่ม T2A Water อุบลนะครับกระดูกมวยอาจจะดูเสียเปรียบดูเป็นรองแต่ว่าฟอร์มดูดีกว่านะครับและเวทพิกัดนี้นะครับผมดูว่าเป็นเวทธรรมชาติของทางด้านฝ่ายน้ำเงินด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็จะชก 122 123 อยู่แล้วนะครับส่วนฝ่ายแดงนะครับวันชัยน้อยกระดูกดีแต่ว่าชกไว้เพียง118 ปอนด์เท่านั้นเองนะครับวันนี้ต้องปล่อยมาชก122 ปอนด์ดูว่าเวทพิกัดนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับเลทหลังชั่งไปที่ฝ่ายแดงวันชัยน้อยเป็นต่อ 11-8 คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับเพชรสยามน้ำดื่ม T2A Water อุบลครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับคู่ที่1นะครับเลทเปิด7สีอยู่ที่ฝ่ายแดงทับหลวงเพชรเกตเพชรคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับทับหลวงเพชรเกตเพชรนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นสถิติดูดีกว่าเคยชนะมา1ครั้งและเวทเต็มกว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงทับหลวงเพชรเกตเพชรคู่ที่2เลทเปิดใครต่อรองคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงก้องโนวาบางแสนไฟขับฟอร์มดูดีกว่านะครับร่างกายดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงก้องโนวาบางแสนไฟขับ คู่ที่3นะครับรองคู่เอกครับเลทเปิด 19 อยู่ที่เพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราชสีห์คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราชสีห์ผมดูฝีมือมวยดูดีกว่าต้นๆนำไปก่อนนะครับเห็นตัวก่อนมีราคาแต่งตัวได้ครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราชสีห์ครับส่วนคู่ที่4คู่เอกนำรายการนะครับเลทเปิด 11-8 อยู่ที่ฝ่ายแดงวันชัยน้อยพันทองหยิมคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสยามน้ำดื่ม T2A Water อุบลนะครับผมดูว่าฟอร์มสดกว่าและวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยนะครับเวทพิกัดก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่าครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรสยามน้ำดื่ม T2A Water อุบลครับและสำหรับมวยรักมวยชอบหนึ่งตัวของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่1เลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับทับหลวงเพชรเกตเพชรครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้มาเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้มาเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีและก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ